สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นอ่อมหอยเชอรี่จ้ามื้อนี้แล้วก็น้ำยานางใส่หม้อเลยตอนแรก ย่องเองจ้านี่ยามยานางเอ้ยก็ย่องให้เขียวแต่มี
จ้ะ
แล้วก็เอาเบียร์ใส่เลยจ้า ก็มาละลายกับน้ำยานางให้มันเข้ากันยังสิบ่ติดหม้อจ้า ปกติจะใส่หอยจูบเนาะแม่แต่ว่าเขามีหอยเชอรี่จ้าก็เลยใส่หอยเชอรี่แกะเรียบร้อย
แม่น มันจั่งกินง่ายเนาะฟัง
กินเลยแต่มีบ่ต้องแกะ
แม่น
จ้าก็ไปลงหม้อกันเลย
เบิ่งผักก่อนบัดทีนี้ชมผัก
ผักว่าหยังแน่ก็แม่ ผักอีเลิศ
จ้าอันนี้ผักกะแยงจ้าอันนี้ผักอีเลิศ อันนี้รู้จักกันบ่น้อจ้าอันนี้ผักเล่นเขียดจ้า
เล่นเข็ด
แต่เก่าอันอีพ่ออีแม่ใส่ไปเก็บยานให้เด้นี่มันมีแมงบง แซ่บจ้าผักอันนี้มันนัว
จ้าเอาไม่ใช่ของแม่ผัก
ผักอีเลิศจ้าเท่านี้ล่ะ
จ้าก็ไปลงหม้อกันเลย ต่อไปก็ไปข้างน้ำมันได้เดือดจ้า
แม่น
จ้าต่อไปก็มาข้างหม้อเลยน้ำกำลังได้เดือดบ่มีเอาคือใส่หอยไว้แต่
จ้ากำลังอุ่นแล้ว
จ้าต่อไปก็เอาหอยลงเลย
สิได้ปรุงเลย
ก็ปรุงไว้แต่แม่ หอยมันบ่ถ่ายมันสุกเนาะมันสุกแล้วมันบ่
มันสุกแล้ว
แม่งขาดหนึงอยู่ เอาใส่ให้เบิดน่ะ จ้าต่อไปก็มาปรุงด้วยน้ำปลาร้าปลาแดก แม่เพิ่นต้มไหม้จ้านัวๆเลย
สองทัพพีเลย
น้องเนยมีคลิปอยู่ด้วยจ้าสามารถเบิ่งย้อนหลังได้คลิปต้มน้ำเอ้ย
ต้มปลาแดก
น้ำปลาแดกจ้า สูตรของแม่อีดจ้าก็สิมีใบม่อนมีกะปิมามีแบบ
แม่น น้ำตาลปี๊บ
ลืมแล้วเด้ มีหยังแหน่เออน้ำตาลปี๊บ จ้าต่อไปก็ใส่
ใส่ไปเลย
ผงชูรส
น้ำปลา
เมื่อเรามีแบบ น้ำปลาจักหน่อยจ้าแล้วก็รอให้น้ำมันเดือดเลย
เดือดก็เอาผักใส่เลย
จ้า จ้าตอนนี้น้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้วอุ้ยมันน่ะไฟจ้าฮ้อนมองเนยอยู่
แซ่บเด้อจ้าสูตรนี่
จ้าต่อไปก็เอาผักลงเลยที่เตรียมไว้ โอ้
ใส่พร้อมกันเลยจ้าที่นี่
อีเมียมันซอยเรียบร้อยจ้ากินง่ายๆ
ให้มันสุกๆพร้อมกันเลย
ผักยังก็มีแม่ตัวยาวๆน่ะ
อันนี้บ่ผักกะแยงจ้า
เหลือบ่แม่บ่เบิดแล้วบ่
ยังตัว
กินตำบักหุ่งแซ่บเลยแม่ยิด
แม่นยังอยู่แม่จงไว้อยู่
คลิปนี้นี่ก็เฮ็ดเป็นคลิปหนึงแต่ว่าสองเมนูจ้ากับตำบักหุ่งมื้อนี้ แซ่บๆกินข้าวเที่ยงนำกันจ้า
สิเบิ่งเคียงเมนูตำหุ่งเฮาล่ะบ่เนย
เอ้าให้เบิ่งกันได้ตอนแรก
บ่
จ้า
จูบเลยจ้าเมนูนี่สดเลย
จ้าก็ร้อยผักสุกเลยบัดทีนี้
แม่นข้าวเบียร์ก็สิอืดขึ้น
ก็กินเลยบ่มีดนี่
ตำบักหุ่งเฮาจังกินเลย
จ้าก็ไปตำบักหุ่งกันเลยอันนี้คือเรียบร้อยเลยแล้วมันบ่นี่
แม่นปิดฝาถ้าซิมมาที่นี่
จ้าไปตำบักหุ่งกันเลยจ้าต่อไปก็มาตำบักหุ่งกันเลยขั้นตอนแรกก็ใส่พริกจ้าใส่ไปเลยกับกระเทียม3หน่วย
นี่ปูดองพร้อมเด้
มื้อนี้ก็มีปูดองสูตรได้ไม่เย็ดคือเก่าจ้าให้ผู้ใดแบบเพิ่งมาเบิ่ง
อันเก่านั่นล่ะใส่เกลือน้ำจ้ะหน่อยนึง
คือเราบ่มี
แม่น
เพิ่มรสชาติจ้า
จะตายแม่
แล้วก็สิใส่หอยพร้อมจ้าเมนูนี้แบ่งออกบ่มี
แม่นมันหลาย
อันนี้คือหาว่าซื้อแม่หอย
แม่ซื้อเอาจ้ารอบนี้
จักบาทมาซื้อ
แม่ซื้ออัน50 บาทจ้ะ
แสดงว่าถุงละ 20
ถุงละ 20 แม่นสามถุง50
จ้าแม่ค้าก็ใจดีแท้
<laughs> มันเหลือเท่านั้นแล้วจะได้ว่าเอาโลดว่าซั่นบ่ได้ต่อที่แรกว่าจะเอาสองถุง
เร็วให้เบิดเลยที่แม่
แม่น มันเหลือสามถุงเอาเบิดเลยจ้าว่าซั่น
ขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆจ้าเมนูจั่งซี้แบบเว้ย
วาย <laughs> เอาทิ้งเลย
ตำบักหุ่งสิ่งในกินดูจ้าเฮ็ดเป็นแล้วแต่ว่าให้แม่เพิ่นเฮ็ดดีกว่า
ตำยามใดมันก็แซ่บยามนั้นเนาะก็เลยได้กินดู๋ๆ
ง่ายๆเมนูนี่ มันเป็นน้ำปลาแดกเลยมีแม่ ปลาแดกเฮาแซ่บพร้อมแล้วล่ะว่า
จ้า แม่น
จ้าต่อไปก็เอาบักนาวใส่เลย แล้วก็ อ่ะ
อีกจักหน่อยบักนาวน้ำบ่หลายมันสิบ่ส้ม
ย้านบ่ส้มติ
อืม <laughs> น้ำบ่เยอะปานใด
จ้า
ขาดมะกอกเนาะน้อยเนาะ
ก็ไปก็สิใส่มะเขือเทศปรุงก่อนจ้าจั่งใส่เส้นบักหุ่ง
จ้าสูตรแม่
เติมคันก็สิมีอันนี้พร้อมจ้ามื้อนี้ ก็มีเม็ดกระถิน
จ้าผักเกษตรเฮาเนี่ยจ้า
เอาเอิ้นเม็ดกระถิน ผักเกษตรจ้า ต่อไปก็ใส่เขือเทศ ใส่ลงไปเลย
เรียบร้อย
แล้วก็ต่อด้วยผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยจ้า
สร้าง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 
บ่ใส่เลยก็บ่แซ่บ
<laughs> งวกหนีเอาผงชูเอ้า
โอ้
เจตนาโลเด้นี่
นี่ล่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs> เดี๋ยวจ้าเบิ่งอีปูก่อนเหลือจักตัวบ่มื้อนี้
ใส่เบิดเลยโอ้บ่ต้องแม่
จะเบิดแล้ว
กูไว้กินแค่นั้นนะ
ใส่เบิดเลย <laughs> อืมมันมีน้ำมันพร้อม
ปุ้ย เบิดแล้วบ่แม่ จ้า นี่คืออีปูดองสูตรได้ไหมยิด
สูตรเก่าเหรอจ้า
ถามอีกครั้งจ้า อันผู้ใดมาเบิ่งใหม่จ้า
แดกแซ่บๆ
อันนี้ก็เป็นพ่อใหญ่จ้านี่ยังก็ไม่เย็ด เป็นหยังก็ไม่เย็ด
เป็นพ่อใหญ่เหรอจ้า
แม่เอิ้นพ่อใหญ่บ่มีเย็ด
จ้า
ก็คือเป็น
เพิ่นเป็นอันเป็นอ้ายของเอื้อยของแม่ <laughs> วางได้ล่ะเนาะเอื้อยเป็นพ่อใหญ่
อืม
เพิ่นเป็นอ้ายของอัน น้องสาวเพิ่นเป็นอัน เป็นแม่ยายนางนะจ้ะยายนางก็เป็นแม่แม่อิดนี่ล่ะ <laughs> หลายทอด
อืม เป็นอ้ายของแม่ของแม่ของแม่
แม่น
จ้า เลยเอิ้นพ่อใหญ่น้องเนยเอิ้นพ่อใหญ่จ้าเพิ่นมาเล่นนำแต่เมื่อวานนี่ จ้าต่อไปก็ใส่
น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดองคือเอากระเทียมดองซ้ำเลยพี่
เออพอดีมันเบิดพอดี
อืมจักบาทแม่ถุงจั่งซี้
ถุงละ5 บาทจ้ะ
อืม ซื้อ แม่คือว่าซื้อเป็นขวด
อันมื้อนั้นมันมีแบบนี้แม่ก็เลยเอาแบบนี้เลย
ขวดจักบาทแม่
ขวดละ15 บาทอะจ้ะ
กว่าสิว่ามันอยู่โดนมีน้ำฝาปิดพร้อมไหม
<laughs>
จ้า เรียบร้อยปรุง น้ำปลาร้าแม่ใส่ไปมีด
บ่ทันใส่อยู่ลูกเอ้ยจ้ะ
จ้าต่อไปก็ใส่น้ำตาลเลย
จิแซ่บก็น้ำตาลทรายขาวอยู่จ้ะ
น้ำตาลปิ๊บ น้ำตาลปิ๊บบ่ล่ะแม่เพื่อน้ำตาลมะพร้าวแล้วเนาะ
แม่น อันใดก็ใส่ได้คือกัน
เทลงไปเลย
นี่
ตัวด้วยน้ำปลาร้าจ้า บอกคุยไปคุยกันมาลืมใส่บ่มีด
เขาตักใส่อันอ่อมหอยเนาะมื้อนึงหั่นเนาะแม่ลืม
เบิ่งน้ำไม่หลายมันเป็นน้ำมันปลาร้าจ้าน่าจะเป็นน้ำกระเทียมดอง
แม่นบ่เนาะใส่อันเดียวซะก่อน <laughs> แม่น
ชิมมันก่อนหน่อยมีด โอเคจ้า
ต้องใส่น้ำมันปูดองเนาะ น้ำกระเทียม ยั่วเด้อจ้าน้ำลายแตกแล้วนะ
กลิ่นหอมหอมจ้าแม่ตำขายได้มีแบบกินนั้นน่ะจ้า
แม่น
จ้าแล้วไปเอาเส้นลงเลย อันนี้ก็สิเป็นนางเอกจ้าเมื่อกี้พระเอกแล้ว
เอาใส่เลย <laughs> อันยังเนาะนี่
เพราะมันสุกแม่อมหอย
ตัวประกอบบ่นี่ <laughs> ร้องพระเอก ฮะ เดี๋ยวตำนี้แล้วก็ไปเอาออกเลย
ตัวไล่ไปแล้ว พระเอกนางเอกต้องมีตัวไล่บ่มี
แม่น <laughs>
จ้าก็ ซิมบัดที่นี่ขั้นตอนนี้ ซิมแล้วมี
เดี๋ยวแม่เอาซ่อน
เป็นไงแม่
แซ่บ แซ่บดีเลยลูก
เดี๋ยวซิมมันก่อน
<laughs> ตักกินกันเลยจ้ะ
เดี๋ยวนี้ก็สิติจ้าทำบ่แซ่บมักติทางเนี่ย แซ่บอีหลีจ้าเมนูนี่แม่ผู้ดีเลยมี
อุ้ยหอยกับซุปพอดีจ้ะ
ปูดองไม่ได้
พอดีตักเลย
ผู้ดีหอยสุกความ จ้าไปกินกันเลยบัดที่นี่
มาส้มมึงหน้าตากันหน่อยไหม แม่เพิ่งปรุงมาเด้
โอ้ยมันเย็นนิดหน่อยก่อนมีแม่ตัก
ส่งเบิ่งบัวตักส่งส้มเบิ่งไหมลูกนะ
จ้า
ต้มเข้มข้น
แล้วก็ไปกินกันเลย
สวัสดีจ้ากินอ่อมหอยเชอรี่สูตรแม่เด้นี่ ถ้าเป็นหอยจูบแต่สิต้อยแต่ก้นจูบก้นล่ะจ้า
บุ้ยฟัง
แต่ว่า
แม่เบิ่งแม่เบิ่งฟังกิน
<laughs> เอาเนยกล่องมันคือไปทางพี่เบิดเห็นนี่ลายอยู่บ่
เห็นเห็นเห็น
โอ้โห
สวัสดีจ้ามาจามกินกันจ้า
ฟังกินเท่าละไม้ก่อนเด้อไอ้ทักกินก่อนไปจะเด่น
เนยทักเป็นกินก้อนไปละจ้ากิน
ไม่อิดดึงให้
<coughs> ตอนอ่อมหอยพอดี
เอาเขาใส่น้ำเด้อลูก
ได้กินเรือน้องฟางน้องเนยกันไม่อีดจ้า
เอาเขาใส่น้ำ เอาเขาใส่น้ำหามขี้โกงเอาเขาใส่
มากินน้ำกันเลย
นั่นแล้ว กินในดอกมันสิเป็นสร้าง
ปอก็เด้อจ้ายามันฮ้อน
<laughs> มันสิเป็นสร้างต่างเขามดกินงามๆกินดีๆได้ลูกเพิ่นขี้เดียดเห็นบ่กินงามๆ โอ้ยแม่สิซีมันก่อน แซ่บเด้อจ้าลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
แซ่บจ้าแซ่บอีหลีมี
เฮียนใดมีเด็กน้อยจังบ่ได้มาอัน
บ่ได้จูบไหม
จูบให้
หรือว่าหอยเชอรี่มันใหญ่พอมันกินแบบผู้ดีแบบแซ่บ
แม่สิจาม
ๆมีใส่แม่
อะไรจะแม่
โอเคเลย
ว่ามันมีผักเล่นเค็ดอะลูกแซ่บ
น้องเนยกับบ่ใจกันจ้าผักเล้งเฮ็ดบ่มี
แม่นผักเล่งเผ็ด
เนยถามอยู่ว่ามันขมบ่ว่าซั่น
นัวเหรอจ้ะหนึ่งใส่ป่าหนึ่งจังไดก็แซ่บ แต่ว่าแต่เก่ามันจะมีอันแมงบงไหมลุง แม่บอกให้ไปเก็บโอ้ย แม่ย่าน
จุ่มเลยเจ้ายายไปจังหมก
กันนักกระเดียมจักหน่อย
น้องเนยเห็นน้องเนยไปอยู่ไกลได้จากเนยย่าน
เหลือเยอะ
ฮ้อนไหมแม่น้ำตาแตกอ่ะ
ฟังโชว์ลุง
มาตำบักหุ่งมาที่นี่แม่
ฟังกินตับ ฟังโชว์หัวหอยดึง บ่ต้องมางมจิ้มเลย
มาจากกินข้าวเที่ยงกันจ้ามื้อนี้
บางคนเขาเจ้าก็สิแกงใส่กะทิเนาะจานแต่ว่าแม่บ่อยากกินกะทิ
อ้วนเหรอ
ฮ้อนคักเนาะ
ของผักบุ้ง
ผักบุ้งอันตากแดด
เอาไม่รู้ก็เอาไปที่นี่ มาจากทำนี่ไงฮ้อนๆ นำกัน
แซ่บ
มีคนแบบว่าแม่มีคนนะ เอายังมาช่วย
ยังฮ้อนอยู่ด้วยกัน
ให้คลิปแม่มีดไม่ได้ยินเสียงเขา
ลมพัด เข้าแล้ว ฟางสดหอยก่อน
มาจากเอื้อนเลย เอ๊ะ
เจ้าบ่เห็นหยัง
อ่ะ กินกันต่อได้จ้ะ มาครับ แต่ว่านิดเดียว แป๊บเดียว มาแล้วแม่ เอายังมันกินมา
มากินนั่น กินหัวหอยคือน้องฟางบ่เป็นน้องฟาง ต้องไว้มาหน่อยนะ
เพราะว่าแม่ อันเห็นหมาบ่กินกบกินเขียดได้มีดแม่
แม่น
มันปิ้งไว้อะ
แม่น
มันบ่กินนะ
ซ้อนสดเลยลูก ซ้อนสดโกกเลย เห็นบ่แม่สดโกก
ย้ำมาไกลขึ้นแล้วไม่เยอะ แม่ว่ากินตำบักหุ่งอะ
แซ่บหอยอยู่ <laughs> ให้กินตบท้าย หิวข้าว กินข้าวกัน
อย่ามันตัดกันนะเนี่ย ตำบักหุ่งกับอันนี้ไหม อันนึงเผ็ด อันนึงฮ้อน
ซดเอาลูก ซดเอาเลย เอา มันกลมเลย
เอากินหน้าหาปลาแม่แซ่บ
จ้ะ
ยังในบรรยากาศนะ
เนาะ อันนี้ก็บ่แพ้ไผเด้อนี่
แม่ส่วนมันส่วนหอยบ่มี ยามันบ่ ยามันอีหลีแม่ หากินได้ง่ายแม่ เมนูสิ
เดี๋ยวน้ำ
เนี่ย
ยามใส่ <laughs> นี่เดี๋ยว
กินเลยนั่นล่ะ ดังแล้ว
เพิ่งกินเล่นลูก กินข้าวเขากัน กินเบิดทีละไม้เขากัน เออ
ฮ้อนมาก เมนูนี่ต้องลองจ้ะ ปกติเห็นแต่หอยจูบหอยอันนั้นนี่เนาะมันเนาะ แม่น อันนี้บ่ต้องจูบจ้ะ กินง่ายกว่ากันพร้อม
แม่ แซ่บ เฮ็ดหลายเทื่อเด้นี่ ขอท่าด้วยจ้ะ อิ่มยัง ก็กินเบิดนี่
มาเข้าไทยเข้ามา พอแล้วแซ่บ
แม่น ใช่เลย
แม่มันน้องสีมันอ้วน
กินเครื่องไห่
อันนี้ก็จะกินตำบักหุ่งต่อจ้ะ อยากไปคลิปนี้จ้ะ คลิปนี้มีตรงไหนข้อผิดพลาดแน่เนี่ย ขออภัย ณ ตรงนี้จ้ะ คลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ กดแชร์ด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
มื้อนี้แม่เพิ่นบ่กิน <laughs> เต็มปากยังบ้านจ้า อันนี้เพิ่นบอกเองเลย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายเร็ว ฟังเร็ว
บ๊ายบายจ้า